ผลประกอบการพักเบรกทีมชาติของลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โห มีแต่ข่าวร้ายทั้งนั้นเลยครับ เราได้ทราบข่าวว่าอาซาโดมาเน่เจ็บซี่โครงไปแล้วนะฮะจอร์แดนสันก็เจ็บเล็กน้อยครับ ถูกส่งตัวกลับมาพักเรียบร้อย และก็ล่าสุดครับแอนดี้โรสันเจ็บ hamstring อีกครับ ในเกมที่ลงเล่นให้กับสกอตแลนด์ชนะเดนมาร์กไป 2-0 ความเสียหายใหญ่หลวงแน่ๆโดยเฉพาะคำว่า hamstring เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะต้องพักนานขนาดไหนครับอาจจะต้องประเมินอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารวมกับกลุ่มที่เจ็บอยู่แล้วนะครับนาบีเกต้ากับ hamstring เจมส์มิลเนอร์ hamstring นะฮะเคอร์ติสโจนเนี่ยเจ็บลูกตานะครับ แล้วก็ยังมีโรเบโตฟิมิโนอีกเจ็บ hamstring โอ้โห ข่าวดีเล็กๆก็คือเราได้เห็นฮาวิเอเลียตกลับมาลงวิ่งได้เบาๆแล้วครับ แต่ก็ต้องรอเวลาอีกนานพอสมควรครับ กว่าได้เห็นการ comeback กลับมา เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ทั้งหมดครับที่เยนคล็อปต้องบริหารให้ได้ครับ หลังจากพักเบรกทีมชาติกลับมาเจอกับอาร์เซนอลสุดสัปดาห์นี้ อาการบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลยครับ ปวดหัวแทนเลย